ภาพที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้เป็นการจัดฝึกอบรมโครงการฝึกอบรมกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพแรงงานนอกระบบหลักสูตรอาชีพเสริมสาขาการเทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก
ที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดท่าเสริม นะครับวัดท่าเสริมอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลท่าซอมอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชห่างจากตัวอำเภอหัวไทรประมาณ 18 กิโลนะครับคุณผู้ชมครับ
โครงการนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุขศรีไร่กสิกรรมนะครับ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราช
ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราช ภายใต้ผอ.
สุขศรีไร่กสิกรรมนะครับท่านเป็นผอ.สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราช
งานวันนี้นะครับจัดให้มีโครงการฝึกอบรมแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบสัมมาชีวะหรือแรงงานนอกระบบนะครับวันนี้ก็ได้มาร่วมพัฒนาที่ วัดท่าเสริมแห่งนี้นะครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานก็ขึ้นอยู่กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่ได้มา พัฒนาวัดนะครับด้วย
ผู้เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นชาวบ้านชุมชนในละแวกบริเวณใกล้เคียงครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนาวัดไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ได้บุญได้กุศลด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับซึ่งอาคารเหล่านี้ นะครับอาคารโรงเรือนนี้ก็ท่านพระครูเมธีนวคุณบอกว่าส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นกุฏิพระภิกษุสงฆ์สามารถที่จะมาพักได้แล้วก็ไว้สำหรับที่เก็บเรือไว้เป็นโรงเรือนสำหรับเก็บเรือสมัยก่อนก็จะมีการสัญจรทางน้ำนะครับซึ่งวัดท่าเสริมก็จะอยู่ติดกับริมแม่น้ำคลองหัวไทรปากพนังนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลัก ที่ คนหัวไทรสัญจรไปสู่ อำเภอปากพนังนะครับก็ใช้สายน้ำ แห่งนี้นะครับคลองหัวไทรปากพนังนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าอาคารนี้สำเร็จแล้วก็จะใช้ประโยชน์ ใช้เก็บเรือเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับในนามท่านพระครูเมธีนวคุณนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ
ขออนุโมทนาสาธุบุญมายังผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ในนามท่านพระครูเมธีนวคุณขออนุโมทนาบุญทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราชภายใต้
ผอ.สุขศรีไร่กสิกรรมด้วยนะครับ
ทีมงานทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ สัญจรนะครับนำอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นปูนนะครับปูนซีเมนต์นะครับทรายนกอินทรีนะครับอุปกรณ์วัสดุต่างๆได้มาร่วมกันพัฒนา วัดในวันนี้นะครับซึ่งโครงการนี้โครงการหลักสูตรฝึกอบรมอาชีพเสริมสาขาการเทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับระยะเวลาตามโครงการ3ครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิม บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ติดต่อได้ที่หมายเลข 0841 ตอง 8155 นะครับ
การฝึกฝีมือแรงงานกลุ่มเป้าหมาย นะเพื่อโอกาสในการประกอบอาชีพอบรม แรงงานกลุ่มเป้าหมาย สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22
ครับ ทั้งหมดอีกครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
อ๋อวันนี้มา เทพื้นครับผมเป็นการบูรณะวัดครับผม เป็นโอกาสดีที่ว่าเราได้มาวัดนอกๆครับเพราะทุกปีเราจะเป็นวัดในเมืองหรือสถานที่ในเมืองและนี่
ครับ ครับ
โอกาสดีที่มาบ้านนอกๆที่ว่าได้ช่วยเหลือสังคมบ้านนอกๆและเราได้งบประมาณจาก บริษัทนครหลวงที่ให้ปูนมาช่วยเหลือตรงนี้ครับผมโอ้ผู้ที่เข้ามาฝึกอบรมเป็นการฝึกอบรมด้วยนะครับ
ครับ ครับ
จำนวน24 คนครับผม
24 คนครับ
ก็มาชาวบ้านก็ได้ความรู้ด้วยในเรื่องทักษะเรื่องฝีมือเรื่องการผสมปูนขั้นตอนต่างๆครับผม
ครับขอบคุณมากทีนี้มีอะไรจะฝากแฟนเพจวิเชียรบ้านทุ่งไหมครับ
อ๋อครับถ้ามี แฟนเพจที่ดูอยู่นะครับถ้ามีอะไรที่จะฝึกอบรมนะครับทดสอบมาตรฐานหรือประเมินความรู้ความสามารถนะครับก็เชิญที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 22 นครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
อยู่ที่หลังจากเราเปิดฝึกอบรมจำนวน 5 วันแล้วนะครับจะมีวุฒิบัตรมอบให้นะครับในวันสุดท้ายของการฝึกอบรมนะครับเพื่อจะได้เอาไปเวลาทำงานนะครับจะเอาวุฒิบัตรตรงนี้ไปยื่นว่าเรามีความรู้ในการก่อสร้างงานก่อสร้างครับผม
ขอบคุณมากครับท่านผอ.สมเกียรติเจษฎารมณ์ขอบคุณมากครับอนุโมทนาบุญครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณโสพลเหมธานนท์ครับสวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
ครับครับ ผมมาเป็นวิทยากรของ โครงการฝึกอบรมกลุ่มเป้าหมายเฉพาะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
ครับ กลุ่มเป้าหมายที่มาฝึกฉาบปูนเทคอนกรีตนี้มาจากไหนครับ
ก็มาจากคนในพื้นที่ครับ
อ๋อคนในพื้นที่นะครับแล้วผลงานที่มาดูแลมาเป็นวิทยากรให้ความรู้นี่ที่ทำอยู่ในขณะนี้ฝีมือ
ครับ
คนในพื้นที่เป็นไงบ้างครับ
ก็ระดับมืออาชีพทั้งนั้นครับ
อ๋อระดับมืออาชีพมือโปรนะมาทำอะไรที่นี่ครับ
ก็มาฝึกแรงงานนอกระบบอะครับ คือฝึกสาขาการเทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กให้กับ
ครับ
ทางวัดท่าเสริม เพราะว่าทางวัดท่าเสริมเขามีโครงการที่จะสร้างศาลาอยู่แล้ว แต่ ยังขาดเกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วก็
ครับ
วัสดุบางอย่างก็บอกมาคุยกับทางเจ้าวาดบอกว่าของเรายังมีปูนบริจาคจากบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงครับปูนอินทรีย์มาให้100
ครับ
กระสอบ นะครับแล้วก็วัสดุบางส่วนจากของสถาบันแล้วก็ให้ทางวัด ก็หาคนมาฝึกอบรมนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะ ได้ เทพื้นด้วยคือเหมือนกับ สร้างสาธารณประโยชน์ให้กับ
ครับ
ชุมชนไปด้วยเพราะว่าทาง
สุดยอดมากครับโครงการนี้มีทั้งหมดกี่วันครับ
5 วันครับ5 วัน
ไม่ทราบว่าโครงการนี้ได้รับสนับสนุนปูนซีเมนต์จากหน่วยงานที่ไหนครับ
จากบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงครับเป็นปูนนกอินทรีจำนวน100 กระสอบนะครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณผ่านทางวิเชียรบ้านทุ่งไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่มีจิตอนุเคราะห์ที่ช่วยเหลือสังคมนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
คุณผู้ชมครับในสระ น้ำแห่งนี้ในวัดท่าเสริมนะครับด้านหลังนี้นะครับจะมีปลาดุก ปลานิลปลาสวาย แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับโดยเฉพาะปลาสวายเผือก นะครับปลาแรดเผือก ตัวใหญ่เบ้อเริ่มนะครับหนักไม่ต่ำกว่า10 กิโลนะครับซึ่ง อาจารย์ท่านพระครูเมธีนวคุณบอกว่าเลี้ยงไว้นานแล้ว ส่วนหนึ่งชาวบ้านก็เอามาสงเคราะห์เอามาปล่อยในสระแห่งนี้นะครับลึกมากจากกรุณาสนับสนุนเป็นอาหารปลาทางวัดก็ยินดีอนุโมทนาสาธุบุญครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับสวยงามมาก แต่เสียดายว่านกยูงนี้ไม่ได้รำแพน ครับคุณผู้ชมครับนี่คือกรงสำหรับ เลี้ยงนกยูงนะครับที่ชาวบ้านนำมาถวายนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นนกยูงตัวใหญ่มาก เลี้ยงมาหลายปีแล้วตัวผู้2ตัว ตัวเมีย1ตัวนะครับ ถึงตอนเที่ยงนะครับก็จะมีญาติโยมพุทธบริษัทชาวบ้านก็นำอาหาร หวานข้าวมาจัดเลี้ยง ให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้ก็เป็นบรรยากาศด้วยความผูกพันด้วยความอบอุ่นแหละครับนี่ครับ